สวัสดีครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อธนบัตรนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามที่ช่องของผมนะครับ ธนบัตรใบนี้นะครับ ผมรับซื้อด่วนเลยนะครับ และผมต้องการนะครับ ทุกท่านนะครับ ดูคลิปไปช้าๆนะครับ และทุกท่านนะครับ ดูคลิปให้จบนะครับ ว่าทางร้านประกาศรับซื้อแบบไหนนะครับ บางคนนะครับ ดูคลิปไม่จบแล้วส่งรูปภาพมานะครับ ว่ารับซื้อแบบนี้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ คุณดูคลิปให้จบก่อนนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านนะครับ เข้าใจสิ่งที่ผมประกาศรับซื้อ และของคุณมีนะครับ คุณขายได้แน่นอนนะครับ คุณมีตรงกับทางร้านรับซื้อนะครับ ลองดูนะครับว่าของคุณมีหรือเปล่านะครับ หยิบธนบัตรของท่านนะครับขึ้นมาก่อนนะครับ หยิบธนบัตรของท่านขึ้นมานะครับ และมาดูพร้อมๆกันนะครับ มาเปรียบเทียบนะครับว่าคุณมีแบบนี้ไหมนะครับ และคุณค่อยส่งมานะครับ บางคนบอกมีแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะเดี๋ยวขอซูมหน่อยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวทีมงานซูมให้แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง แป๊บนึงครับ โอเคครับนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เห็นไหมครับเนี่ย มีคนนะครับ ส่งเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับว่าเนี่ย นี่ฮะเห็นไหมครับ มีคนส่งมาบอกว่าเนี่ยมีแบบนี้ขายได้แล้วนะครับ 20,000 30,000 ไม่ใช่นะครับ ทางร้านไม่ได้เคยประกาศรับซื้อนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะ แบบใครมีแบบนี้ ลองสังเกตก่อนนะครับ ใจเย็นนะครับ ใจเย็นว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนนะครับ มันมีหลายแบบหลายรุ่นนะครับ ทุกท่านนะครับ ต้องเข้าใจทางร้านด้วยนะครับ ไม่ใช่คุณนะครับ มีเหรียญแล้วก็คุณขออภัยนะครับ มีธนบัตรแบบนี้แล้วคุณนำเสนอมาขายได้เลย ไม่ใช่นะครับ คุณต้องดูคลิปให้จบนะครับ แล้วเอาธนบัตรของท่านนะครับ มาเปรียบเทียบเลยนะครับ เปรียบเทียบให้กับทางร้านเลยนะครับ วันนี้ผมมาประกาศได้รวดเร็วนะครับ ว่าผมจะนะครับ ไม่ได้ค่อยทำคลิป เพราะว่าผมมีธุระนะครับ เพราะขายของเยอะมากนะครับ ลูกค้าเอาขออภัยนะครับ ลูกค้านำมาขายเยอะมากเลยนะครับ พวกธนบัตรอะไรของโบราณพวกนี้ครับ ทางร้านเลยไม่มีเวลาทำคลิปนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์และติดรอการรับชมนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่นะครับ มาดูช่องของผมนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ผมจะมาอธิบายนะครับ เดี๋ยวก่อนซูมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มันเป็นไรซูมไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคได้แล้วเดี๋ยวทีมงาน ซูมกว่าจะซูมได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะโอเค ซูมได้แล้วนะครับเห็นไหมเดี๋ยวใจเย็นๆนะครับทุกท่านใจเย็นๆนะครับว่าทางร้านประกาศรับซื้อแบบนี้นะครับทุกท่านนะครับแบบปกตินะครับแบบปกติทางร้านยังไม่มีราคานะครับยังไม่มีราคาแบบไหนที่มีราคานะครับสูงสุดในเวลานี้นะครับและผมรับซื้อจริงนะครับทุกท่านนะครับรับซื้อจริงรับซื้อด่วนราคาสูงสุดเลยตอนนี้นะครับ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาทคุณรับเงินไปเลยถ้าคุณมีแบบในคลิปเท่านั้นนะครับมีแบบในคลิปเท่านั้นนะครับทุกท่านนะครับมีแบบในคลิปเท่านั้นคุณก็นะครับมีเงินกลับบ้านแน่นอนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับ ฟังผมอธิบายด้วยนะครับฟังผมอธิบายด้วยและนะธนบัตรแบบนี้นะครับ แบบ20 บาทนะครับของรัชกาลที่ 10นะครับรัชกาลที่ 10ออกมาใหม่นะครับออกมาใหม่ล่าสุดนะครับเป็นนะครับธนบัตร โพลิเมอร์นะครับเป็นพลาสติกพูดง่ายๆนะครับถ้าเราไม่ต้องไปพูด คำที่ว่านะครับเป็นพลาสติกครับเป็นพลาสติกไม่ใช่เป็นกระดาษนะครับถ้าเป็นกระดาษจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เป็นกระดาษจะเป็นแบบนี้นะครับทุกท่านนะครับจะเป็นกระดาษจะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยแบบนี้นะครับเป็นกระดาษ นะครับเป็นกระดาษทั่วไปนะครับนี่แบบนี้เป็นกระดาษนะครับผมไม่อยากจะ ต้องขออภัยนะครับทางร้านไม่อยาก จะเอาธนบัตรนะครับราคาสูงๆมานะครับต้องใส่แบบนี้นะครับใส่ซองแบบนี้นะครับถึงจะธนบัตรจะอยู่ได้นานนะครับทุกท่านนะครับใส่ซองนะครับ ซองแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยจะธนบัตรจะรักษาธนบัตรได้อยู่คงนานนะครับจะไม่มีการคราบเหลืองๆนะครับจะน้อยนะครับจะน้อยนะครับคุณต้องเก็บรักษาให้ดีนะครับทุกท่านนะครับถ้าใครมีของดีใครมีของที่ต้องการนะสะสมต้องการคุณต้องเก็บไว้ดีๆนะครับนี่แล้วผมบอกเลยนะครับธนบัตรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขออธิบายก่อนนะครับโพลิเมอร์นะครับเป็นผลิตมาเยอะมากเลยนะครับเยอะมากนะครับมีหลายรุ่นนะครับแบบมีหลายหมวดนะครับจะมีหมวดนะครับ B A B พวกนี้นะครับ แบบถ้าเป็น A นะครับแบบนี้นะครับจะเป็นรุ่นแรกนะครับเป็น A นะ A พอนะครับนะรุ่นแรกเลยนะครับจะมีรุ่นแรกนะครับนี่ แต่ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับฟังให้ดีๆนะฟังให้ดีๆไม่ใช่ 15,000 บาทที่ว่าผมมาใบนี้มาแล้วคุณนำมาเสนอขายคุณดูคลิปให้จบนะครับคุณดูคลิปให้จบนะครับเอาธนบัตรของคุณนะครับมาเปรียบเทียบอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับผมจะบอกเลยนะครับถ้าใครมีนะครับ มีนะครับนี่เลข1ตรงนี้นะครับและตัวพอพานแล้วก็ตัว A นะครับ 1A ด้านล่างนะครับนี่เดี๋ยวซูมนะครับเดี๋ยวซูมA ด้านล่างแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ1A แล้วก็ตรงนี้นะครับ1พอพานนะครับ ฟังให้ดีนะครับ ใครมีนะครับ และต้องเป็นนะครับนะเดี๋ยวให้ อธิบายเลยนะครับ แล้วต้องเป็นนะครับ โพลิเมอร์เท่านั้นแล้วต้องเป็นเลขแบบนี้นะครับ ทุกท่านนี่ เห็นไหมครับทุกท่าน นี่นะครับ ตองนะครับ เลขตองนะครับ ถ้าใครมีครบนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ต้อง7ตัวนะครับ ต้อง7ตัวไม่ใช่6ตัวนะครับ ไม่ใช่2 3ตัวนะครับ ต้อง7ตัวนะครับ ตอง7ตัว แล้วเป็นโพลิเมอร์นะครับ ต้องเป็น พลาสติกนะครับพลาสติกและต้องเป็นหมวดนี้นะครับ หมวด1พอพานนะครับ หมวด1พอพานนะขออภัยนะครับหมวด1พอพานนะครับ แล้วก็เป็นหมวด นี่ด้านล่างนะครับ 1A นะครับ 1A นะครับ ใครมีโพลิเมอร์นะครับ และเป็นเลขตองหมดทุกตัวนะครับ7ตัวนะครับ ทุกท่าน ตองหมด7ตัวนะครับ ทุกท่าน ตองหมด7ตัวและสภาพสวยๆนะครับ ส่งรูปมาประเมินราคานะครับ ตองหมดเลยนะครับ ตองหมดเดี๋ยวให้ดูนะครับ ตองให้หมด ตองหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหม นะฮะนี่เกือบตัวเหลือตัวหนึ่งนะครับ ทุกท่านนี่เดี๋ยวซูมเข้าไปลึกๆเลยนี่ ถ้าตองหมดนะครับ รับซื้อนะครับขอให้ท่านนะ สังเกตธนบัตรด่วนเลยนะครับ แต่ต้องเป็นโพลิเมอร์นะครับโพลิเมอร์แบบนี้นะครับ นี่พลาสติกแบบนี้ นะครับพลาสติกแบบนี้นี่มีเนี่ยนี่ ส่องได้นะครับส่องทะลุนะครับ เห็นไหมครับนี่พลาสติกแบบนี้นะครับ20 บาทนะครับของรัชกาลที่ 10นะครับ ถ้าใครเป็นมีเลขตองนะครับ มีเลขตองติดต่อผมมาได้นะครับ เป็นเลขตองนะครับ รับซื้อนะครับ ราคานะครับต้อง7ตัวนะครับ ตอง7ตัวหมดเลยนะครับ ไม่ใช่5 6ตัวนะครับ ไม่ใช่6ตัวนะครับ แล้วก็ไม่ใช่3ตัวนะครับ ตอง7ตัวเลยนะครับ ตอง7ตัวนะฮะ2 2 2 2 2 7ตัวนะครับ คุณรับเงินไปเลยครับ 15,000 บาทแล้วครับขอต้องสภาพสวยๆหน่อยนะครับ ต้องสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมนี่ก็มีตองนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะเห็นไหมตอง8เห็นไหมตอง8ตอง2นะครับ ใครมีนะครับ รับซื้อทันทีเลยนะครับ ติดต่อผมมาได้นะครับ ต้องเป็นนะครับ ธนบัตรนะครับโพลิเมอร์นะครับโพลิเมอร์นะครับ เป็น เลขตองนะครับ ทุกท่านนะครับ เลขตองเท่านั้นนะครับ ถึงจะมีราคานะครับ ทุกท่านนะครับ รับซื้อจริงจ่ายจริงที่ช่องของผมนะครับ รับซื้อด่วนเลยนะครับ ถ้าใครมีเป็นเลขตองติดต่อเรามาได้ ต้องเป็นธนบัตร โพลิเมอร์นะครับโพลิเมอร์นะครับ มาด่วนเลยนะครับ ผมให้ราคานะครับ ดีมากๆเลยครับนะครับ 15,000 บาทนะครับ แต่ต้องสภาพสวยๆนะครับ และก็เป็นเลขนะครับ ทุกท่านฟังนะครับ ต้องเป็นเลข1นะ1พอพานข้างบนแล้วก็ 1A นะครับ เดี๋ยวซูมไป 1A นะครับ เห็นไหมครับ 1A แล้วก็เป็นเลขตองหมดนะครับ เลขตองนะครับ เนี่ยเห็นไหมตอง 8 8 8 8 8 8 8 8 แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ตองแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับทุกท่านนะตองแบบนี้นะครับ รับซื้อจริงนะครับ ตองแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม นะเห็นไหมครับ นี่นะครับ ตองแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม8 8 8 8 8 8 8 8 8นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เรารับซื้อนะครับ ต้อง7ตัวเท่านั้นนะครับ และปริเมอร์นะครับ สวัสดีครับ ที่รับชมและที่ติดตามนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ รับซื้อจริงจ่ายจริงที่ช่องของผมนะครับ ช่วยแชร์กันไปเยอะๆนะครับ จ่ายจริงนะครับ 15,000 บาทเลยนะครับ ถ้าใครมีนะครับ ต้องเป็นเลขตองเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ